สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ตามมาจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะ ก็ปกติแล้วนะคะ หวานก็จะลงวิดีโอในช่วงมืดๆหน่อยนะคะ ถ้าเกิดหวานมีวันหยุดนะคะ ส่วนวันที่หวานไม่หยุดต้องไปทำงานนี่ก็จะลงประมาณช่วง สิบโมงครึ่งนะคะ ของประเทศไทยก็เพื่อนๆสามารถรอติดตามกันได้นะคะ ส่วนสำหรับท่านที่นอนไม่ดึกมากนะคะ ก็สามารถตื่นมาแล้วก็มารับชมรับฟังในวันถัดไปได้นะคะ เอาละค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ ขอพูดถึงไฮไลท์ในนิยายต้นฉบับนะคะ เกี่ยวกับว่าเออท่านฮ่องเต้เหวินเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ ในช่วงที่หลิงปู้อีลูกชายสุดที่รักของท่าน <laughs> เรียกได้ว่ายังไงดี ลูกชายที่ท่านโปรดปรานนะคะ ถูกเนรเทศไปอยู่ชายแดนนะคะ ก็คือถ้าเป็นในช่วงที่ก่อนแต่งงานครั้งยิ่งใหญ่ของหลิงปู้อีกับเฉิงเส้าชางแล้วนะคะ โอ้โห คือฮ่องเต้นี่ก็ตั้งหน้าตั้งตารอชีวิตที่มีความสุขของหลิงปู้อีนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามมันก็ไม่เกิดขึ้นนะคะ หลิงปู้อีเลือกที่จะเปิดตัวแก้แค้น โอ้โหแก้แค้นคือไม่ได้แก้แค้นแบบเบาๆซ่อนๆเล้นๆนะคะ แบบดังกึกก้องไปทั่วทั้งเมืองหลวงเลยค่ะ เอาง่ายๆนะคะ ฆ่าตระกูลหลิง ล้างตระกูลไปเลยนะคะ ซึ่งถึงแม้ว่าเฉิงเส้าชางจะรีบไปตระกูลหลิงก็ตาม แต่ก็ไม่ทันแล้วค่ะ ฆ่าไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีคนใดเหนือรอดไปได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะ พอจักรพรรดิเหวินรู้ถึงสิ่งที่หลิงปู้อีทำแล้วเนี่ย เขาก็ต้อง เขาก็ต้องมีมาตรการบางอย่างที่เอามาจัดการนะคะ เพราะว่าข้าราชบริพารของเขาคือมันกระหึ่มขึ้นมานะคะ ไม่มีใครที่จะแบบต้องการไว้ชีวิตหลิงปู้อีเลย นอกจากท่านจักรพรรดิเหวินแล้วก็พวกองค์ชายสามก็คือเอ่อกลุ่มของครอบครัวราชวงศ์นะคะ ที่เป็นปึกแผ่นกันอยู่เนี่ยต้องการที่จะที่เอ่อหมายความว่าสนับสนุนหลิงปู้อีอยู่อย่างเป็นปึกแผ่นเนี่ยนะคะ ก็คือต้องหาวิธีการลงให้กับหลิงปู้อีได้ เพราะฉะนั้นก็เลยอ่ะให้ไปนู่นเลยป้องกันเส้นชายแดนนู่นเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยท่านจักรพรรดิเหวินก็พูดถึงว่าเออไปสักเจ็ดปีดีไหมอะไรอย่างนี้ แต่ก็ไม่ได้ให้ลงในราชองค์การอะไรเลยนะคะ ห้ามลง ห้ามลงจำนวนปีที่จะให้ไปนะคะ จริงๆที่หวานโน้ตไว้อะนานหวานโน้ตไว้ว่าประมาณเจ็ดปีนะคะจากนั้นนะคะท่านจักรพรรดิเนี่ยทุกๆสามเดือนค่ะ ท่านก็จะมักสั่งให้ผู้คนเนี่ยส่งเสบียงไปเป็นการส่วนตัวเพื่อไปให้หลิงปู้อีที่โน่นนะคะ เพราะว่าท่านก็กังวลว่าหลิงปู้อีจะไม่คุ้นเคยกับการใช้ชีวิตที่ด่านชายแดนเป็นระยะเวลานานๆค่ะ โอ้โห เป็นคุณพ่อที่น่ารักมากเลยนะคะ ก็คือส่งทุกอย่างไปให้ไม่ว่าจะเป็นเหล้ายาปลาปิ้ง แล้วก็ยารักษาโรคคือทุกอย่างเลยค่ะ เป็นการส่วนตัวนะคะ ให้ส่งไปอย่างลับๆให้กับหลิงปู้อีนี่แหละค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ท่านจักรพรรดิเหวินนี่แหละค่ะ ต่อมานะคะก็ ได้รู้ค่ะ ท่านได้รู้ว่าหยวนเซินนะคะ ตระกูลหยวนไปที่ตระกูลเฉิงเพื่อไปขอมั่นนางเอกเพื่อที่จะแต่งงานกับเฉิงเซ้าชางนั่นเองนะคะ ก็ทำให้ท่านจักรพรรดิเหวินนี่ก็คิดถึงหลิงปู้อีทันทีเลยค่ะ ต้องเอาตัวกลับแล้วนะคะ ซึ่งณจุดนี้คือระยะเวลาที่ ห้า ปีนั่นเอง แล้วก็ท่านฮองเฮาเฉียนก็กำลังจะสิ้นพระชนด้วยนะคะ ที่ตำหนักหยงเล่อนั่นแหละ แล้วท่านก็อยากเห็นว่านางเอกของพวกเราได้เป็นเป็นฝั่งเป็นฝาแต่งงานออกไปนะคะ นางเอกก็ในช่วงที่เศร้าที่สุดก็ยังมีกิมมิคที่มันตลกตลกให้กับคนอ่านนะคะ ได้อ่านกันก็คือว่านางก็บอกว่าเสนอว่าเออแต่งกับรัชทายาทดีกว่า เพราะว่ารัชทายาทก็ไม่มีใครฮองเฮาจะได้แบบวางใจได้ถึงสองคนเลย ก็คือวางใจในเรื่องขององค์รัชทายอดีตองค์รัชทายาทแล้วก็เรื่องของเซ้าชางค่ะ แต่ว่าข้อเสนอนี้ตกไปนะคะ ต่อมาเซ้าชางของพวกเราก็ไปบอกองค์ชายห้าว่าท่านมาแต่งกับข้าหน่อย แต่องค์ชายห้านะคะเขารู้ดีค่ะ <laughs> เขาเจียมเจียมเขารู้อ่ะองค์ชายห้าถ้าท่านใดนะคะได้ฟังคลิปที่หวานลงไปแล้ว จะรู้ว่าองค์ชายห้าเป็นคนที่รู้เรื่องราวทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาไม่แต่งแน่นอน เขารู้ว่าเอ่อเป็นนางเอกเป็นหัวใจของหลิงปู้อีนะคะ ดังนั้นค่ะก็มีคนเดียวที่กล้าที่จะมาแต่งกับนางเอกของพวกเราก็คือหยวนเซินที่เขาก็รออยู่แล้วนั่นเองนะคะ ทีนี้พอฮ่องเต้รู้เรื่องนี้ค่ะ เขาก็บอกว่าเอาส่งคนเลยไปชายแดนไปเยอะๆ แล้วก็ไปกระพือข่าวนี้ให้มันดังๆนะคะ ต้องมั่นใจว่าหลิงปู้อีรู้เรื่องนี้แล้วก็ต้องให้หลิงปู้อีกลับมาค่ะ อันนี้ก็คือเรื่องราวของท่านฮ่องเต้เหวินที่ท่านก็ยังคงเป็นบาริสบาริสเต้อยู่ก็ยังชงอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็ถึงแม้ว่าอันที่จริงแล้วการลงโทษหลิงปู้อีของท่านจักรพรรดิเหวินเนี่ยก็มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เบามากสำหรับข้าราชบริพารคนอื่นๆนะคะ ก็แต่อย่างไรก็ตามค่ะ จักรพรรดิเหวินก็ลำเอียงสุดๆแล้วนะคะ เพราะว่าเขาอะรักหลิงปู้อีมากอยู่เสมอนั่นเองค่ะ ก็สำหรับประเด็นนะคะใน episode นี้หวานขอจบลงที่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจักรพรรดิเหวินมีบทบาทกับชีวิตของหลิงปู้อีมากๆ ก็คือยังคงอำนวยความสะดวกสบายให้กับหลิงปู้อีในระหว่างที่เขาไปอยู่ที่ชายแดนนะคะ แต่หลิงปู้อีเป็นคนที่มีความทรมานใจจากการคิดถึงนางเอกของพวกเรานั่นเองค่ะ ก็อยู่ได้ด้วยด้วยสายของเซ้าชางนะคะ โอ้โห น่ารักมากๆสำหรับพระเอก แล้วก็เป็นช่วงที่ทรมานใจ แต่เราคงได้เห็นแค่ไม่กี่ตอนน่ะ น่าจะไม่กี่ตอนนะคะ เพราะว่าช่วงดราม่ามันน่าจะผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ และเดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ